สนับสนุนโดยลีลาวดีฮอลิเดย์ ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบโลก ชิมสุดยอดอาหารไทยในต่างแดน ห้ามพลาดเด็ดขาด อร่อยรอบโลกเราอยู่กันที่เยอรมันกับ KaDeWe หนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรป บริหารจัดการโดยเซ็นทรัลกรุ๊ปของเมืองไทย นอกจากจะเป็นแหล่งช้อปปิ้ง ที่นี่ยังมี food hall สุดหรูขนาดใหญ่ และแน่นอนก็ต้องมีอาหารไทยให้นักช็อปไม่ว่าจะไทยหรือเทศ ได้ลิ้มลองความอร่อยกันอีกด้วยครับ
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หน้าหน้าตาคุ้นๆเหมือนแถวปากซอยแถวบ้านมีนะหน้าตาอย่างเงี้ย
พี่เอ๋ เอ้ย
นี่มันเยอรมันแล้วไม่มีอาหารแบบนี้เนี่ย
เฮ้ย นี่มันห้างเยอรมันเหรอเนี่ย
ใช่ห้างเยอรมัน
ทำไมมีอาหารไทยเนี่ยมีผัดไทย
ผัดไทยไหม
เออนี่ผัดไทยสิ
โอ้โหดูวิจิตรบรรจงโอ้โห
โอ้โห
มีแครอทมีพริกมี
นั่นลาบนั่นนั่นอ่ะ
เดี๋ยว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 อันนี้ไม่อยากจะอวดมะเขือพวงเนี่ยนะ
เพื่อพวงสวยมากเลยงามมากเลยดูสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ อันนี้น่าจะเป็นลาบ
ลาบ
ไก่
ลาบไก่
ลาบไก่นะครับลาบไก่
เนี่ยไส้กรอกอีสานไหม
แน่นอนเลยไส้กรอกอีสาน
โอ้โหดูผักก็เดสวยงาม
แต่เดี๋ยวนี้ อาจจะเป็นไส้อั่วก็ได้นะไม่แน่ใจไส้กรอกอีสานคุณผู้ชมฮะดูใหญ่หน่อย
ดูแล้วจะเป็นไส้กรอกอีสาน
นะครับมีสามเมนูเป็นเมนูไทยให้คลายความคิดถึงบ้าน นะครับ
อันนี้หอมผัดไทยมาเลย
ครับ
นึกถึงบ้านเลยเหมือนอยู่บ้านเลยไม่ต้องนึกถึงแล้ว
ใน ใช่ฮะ เราปล่อยคุณนิรุตคิดถึงไปก่อนเราจะชิมกันเลยดีกว่า
แล้วเอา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  เอาเอาผมก็ต้องนี่ดิคนละครึ่งดิ
ได้เลย
โอ้โห
แล้วนั่นอะไรกองอะไรข้างๆนั่นโอ้ขิงนะฮะ
ขิงไง ไม่ใช่ขิงมองเมานะ
อุ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขิงเป็นไส้อั่วมากกว่านะจ๊ะ
นี่นี่นี่ นั่นไงนั่นไง
ไม่ใช่ไส้กรอกอีสานแล้วจ้ะ
นั่นไงเป็นไส้อั่วที่ทำมาเป็นดุนๆโค้งๆสวยงามแต่แต่แต่หน้าตาเป็นไส้กรอกเยอรมันเลยนะทานแล้วนะคุณผู้ชม
ไส้อั่วจ้ะ เป็นไงอ่ะ
อืม
ไม่นึกถึงเชียงใหม่แล้วเหรอ
อืม
อย่าว่าแต่เมืองไทยเลยประธานนี่ก็ไปเชียงใหม่ก็
อืม
ก็อยู่ใกล้เลยเชียงใหม่อยู่ใกล้เยอรมนีเลย
อืม
อร่อย
รสชาติเป็นไทยเลย
หลังมาเบอร์ลินนะ
เครื่องเทศ มีใส่เครื่องเทศใส่อะไรครบ
อืมเดะ
เค็มเผ็ดครบเครื่อง ไม่ได้แบบประยุกต์กระเดียดฝรั่งไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยอะไรไม่มี
ที่หลังมาเบอร์ลินนะต้องมา KaDeWe ตลอดแล้วผม
โอ้โหห้างนี้ใช้ได้ และนี่คือลาบไก่ใส่มะเขือ
มีน้ำปลาด้วยนะครับน้ำปลามายังไงถึงเบอร์ลินเนี่ย
ขออนุญาตนำเข้ามา
อร่อยเลยนะ
<laughs> อร่อยไหมฮะ
แต่ใจผมน่ะอยากได้เปรี้ยวอีกนิดนึงอะ
เหรอครับ
แซ่บทีเด็ดแล้วมีข้าวเหนียวนะ
โอ้แต่อันนี้เผ็ดยังเผ็ดค้างอยู่เลย
โอ้โหเผ็ดเหรอ
นี่เผ็ด เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อันนี้อันนี้ข้างล่างจะเค็มไปนะถ้ามีมะนาวนะใส่เข้าไปนะซอยเข้าไปหน่อยนะ
อืมผมว่าอร่อยสุดยอด
ก็อร่อยไงแต่ว่าคุณไปตักข้างล่างนี่เจอผมผมไปตักข้างล่างเค็มเลย
เจออืม
เจอน้ำปลา ผมจะทาน ผัดไทยหน่อย ว่าผัดไทยกุ้งสดนะครับแต่ไม่ใช่กุ้งสดแบบบ้านเรานะเพราะบ้านเรามีกุ้งเราอยู่แล้วนะวัตถุดิบใหญ่เนี่ยจะเป็นกุ้งเล็กที่เราส่งเข้ามาอีกอะ
ผัดไทยที่นี่ใช้
อ่ะอร่อยเลย ไม่หวานเจ้ย
ใช้เส้น หน้าตาดีใช้ได้นะฮะคุณผู้ชม
แต่ก็ผัดให้ เส้นโอเคเลยเส้นจันทร์แต่ว่าเขาไม่ผัดให้คนเยอรมันไงเพราะ
เส้นจันทร์คุณผู้ชมเพราะว่าครับ
ผัดให้คนเส้นคนเยอรมันเขาจะมีพริกป่นไง
ครับ เส้น
นี่ไม่มีไงมีแต่ถั่วไง
เส้นจันทร์นะคุณผู้ชมไม่ได้เส้นก๋วยเตี๋ยวเวียดนามเส้นก๋วยเตี๋ยวจีนนะฮะนี่เป็นเส้นหน้าตาเป็นเส้นจันทร์เดี๋ยวลองดูฮะว่าเส้นจันทร์ที่นี่อร่อยไหม
อืม อร่อยเลย อร่อยพี่เอ๋
อืม
นะ ก็ผัดได้เหมือนประเทศไทยเราเลย
หวานมันหอม ผัดไทยเลยคุณผู้ชมอร่อยเลยใช้ได้ฮะ
ขาดพริกป่นหน่อยนะ
เพราะมาทานผัดไทยเมืองนอกนี่ต้องระวังเพราะว่ารสชาติเขา
เออเพียนเพียนนะเพียนเพียนนะ
เพี้ยนไปมีคนเวียดนามผัดมั่งคนอะไรผัดมั่งใช้ว่าผัดไทยหมดเลย แล้วเขาก็ผัดแบบ แบบสูตรของเขาอะ เพี้ยนไปเรื่อยจนฝรั่งจับจับทางไม่ได้จริงว่าผัดไทยที่เป็นต้นฉบับเป็นยังไงอันนี้ยังเอาต้นฉบับมาอยู่เลยคุณผู้ชมครับใช้ได้ครับ
เออจริง จริง อย่างพี่เอ๋บอกบอกอ่ะก็มีเขามี Chinese ไทย
อืม
ใช่ไหมเขามีเวียดนามไทยโอ้ ก็เลยฝรั่งเลยจับทางว่าไทยจริงๆอยู่ไหน
อืม
ว่าไทยไทยอยู่ไหนเท่านั้นเอง ทั้งหมดนี้พอใจมากๆเลยนะครับสำหรับทั้งสามอย่างแต่สำหรับผมแล้วเนี้ยทั้งสองอย่างเนี่ยขอมะนาวเข้าไปใส่หน่อยแล้วก็มีพริกป่นหน่อยมันก็จะเป็นแบบรสไทยแบบผม คือต้องมีเผ็ดหน่อยทุกอย่างอร่อยมากเลย
คุณผู้ชมนี่คือช่องทางการทานอาหารไทย
ต้องเที่ยว
<laughs> สำหรับการมาเที่ยวแล้วเดินห้างช้อปปิ้งไปด้วยอยากได้อาหารไทยแท้ๆคุณผู้ชมขึ้นมาข้างบนแล้วก็เนี่ยสั่งสามเมนูนี้อย่างที่เราเรียนครับรสชาติคลายความคิดถึงบ้านได้หมดเลยอยู่กลาง กรุงเบอร์ลินเลยทดลองรับประทานกันดูว่ารสชาติผ่านหรือไม่ผ่านลูกชุบนี้ทำอร่อยเชียวก่อนเขาเก็บเอาสักคน
ไหนไหนไหนลูกชุบไม่ใช่
ลูก ลูกชุบ
นั่นมันพริกจริงไม่ใช่ลูกชุบ
อ๋อนี่พริกอีกเหรอ
ไม่ใช่ลูกชุบยังเงาเงาเงาเหนียวเหนียว
แล้ว ให้มาอย่างนี้ไม่ไม่ทราบแต่แล้วว่าคุณนิรุตชอบทานพริกเดี๋ยวทานหมดนี่เลย
ไอ้โอ้โหไม่เอา นี่มันเผ็ดอยู่แล้วไง
ช่วงหน้าล้วงสูตรเด็ดสเต็กหมูเห็ดทรัฟเฟิล